สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรียินดีรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Warzone ทู พอยต์ โอ โหมด DMZ นะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่ง Guide Quest นะครับ มีชื่อว่า Courier เป็น Quest Shadow Company Tier สอง ซึ่งถ้าแปลตามตัวก็คือเป็น Quest เด็กเดินเอกสารนะครับ Quest เนี่ยให้เราไปหยิบแล็ปท็อป Building ยี่สิบเอ็ด จากใน Dead Drop ที่ Hydroelectric หลังจากนั้นก็ให้ไปโยนยัง Dead Drop สาม จุดด้วยกันนะฮะ มีที่ Saya Observatory มีที่ Arda Village และก็ที่ Al Sharim Pass นะฮะ ภายในเวลาทั้งหมด สาม นาทีนับตั้งแต่โยนลง Dead Drop อันแรก จะทำอันไหนก่อนหลังก็ได้นะครับ ซึ่งที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เลยก็คือลำดับแรกเนี่ยผมแนะนำให้โยนที่ Saya Observatory ก่อนนะครับผมและหลังจากนั้นค่อยไปยังจุดที่ต่ำลงมานั่นก็คือ Arda Village นะฮะ สามารถมาโดยการล่อนร่มชูชีพเข้ามาได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายไปจบยังที่ Al Sharim Pass ซึ่งหากมีคนช่วยนะฮะ เทคนิคของการทำ quest เนี้ยหลักๆเลยก็คือให้คนหนึ่ง stand by อยู่ที่ Saya Observatory นะครับ รอโยนแล็ปท็อปตัวเนี้ยลงไปใน Dead Drop หลังจากนั้นให้เพื่อนร่วมทีมไปรอที่ Arda Village นะฮะ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเมืองที่อาจจะเข้าแล้วออกยากด้วยนะฮะ รวมไปถึงมียานพาหนะรอที่จะพาเราไปยัง Al Sharim Pass ต่อให้ได้ทันทีนะฮะ ก็จะเป็นอะไรที่รวดเร็วกว่าการขับรถจาก Saya Observatory ลงมาฝ่าเข้ามาในเมืองเพื่อมาโยน Dead Drop นะครับ แล้วจริงๆตัว quest ก็พยายามเหมือนจะให้เราใช้ยานพาหนะใหม่ที่เป็น motorbike ด้วยเหมือนกันนะฮะ เอาจริงๆแล้วมันก็เร็วมากๆแหละ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับการทำ quest สักเท่าไหร่นะครับ แค่เรา acquire dirt bike ให้ได้ก็พอนะฮะ ซึ่งก็ให้เราสังเกตจากใน map นะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนก็แค่ไปขึ้นคอมรถก็จะถือว่าสำเร็จขั้นตอน quest แล้วนั่นเอง ก็เป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ